สวัสดีค่ะ พบกับวีอีกแล้วนะคะ ที่รายการมูกันวันเดย์ อี พี นี้เฮากันยังอยู่อ่างทองคือเก่าเด้อค่ะ แล้ววีนะคะ พาพ่อแม่พี่น้องชาวหงทองทุกคนมาพบกับวัดที่มีต้นตะเคียนแม่ตะเคียนมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ เออ นั่นก็คือวัดใหม่โคกมะรุมนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ คนถูกหวยกันเกือบทุกงวดนะ ถูกกันถือคักถือแน่สี่ห้างวดติดอย่างนี้ เออ แล้วบางคนก็คือเข้ามาสร้างเข้ามาบูชาเข้ามาแก้บน และที่สำคัญวัดนี้นะคะ จะเด่นเรื่องหลวงพ่อขาว ซึ่งอยู่ศาลาด้านหลังของวัดนะคะ แล้วก็มีโบสถ์ที่สวยงามมาก เพิ่งสร้างเสร็จปีที่แล้วเองนะคะ แต่วีกับโบแมนเอียงด้วยค่ะโบแมนพี่น้อง เรามาเรามาขอเลขเด็ดเจ้าโทนค่ะ เออ เขาบอกว่าเจ้าโทนเนี่ยเป็นแมวที่มากับต้นตะเคียน แล้วอยู่ในโพรงต้นตะเคียน แต่ว่าเจ้าโทนเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ แล้วทางวัดทางคนดูแลที่วัดเนี่ยเขาก็ได้สตาฟ แล้วเจ้าโทนก็ให้โชคมาตลอดเด้อค่ะ โอ้ว้าวแล้วก็ขนลุกขนคิงลุกคักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน เราไปขอโศกขอลาภขอเลขเด็ดจากเจ้าโทน เดี๋ยวตามวีมาเลยค่ะ
เจ้าของบ่อทรายที่เขาให้แม่ตะเคียนมาเจ้าโทนมาเนี่ยเขาถูกล้านกว่าเขาถูกล้านกว่า เขามาถมดินถมทรายให้หมดเลยรอบรอบวิหารเนี่ยเจ้าโทนเนี่ยถูกหวยเยอะเลยลูกมันมาในโพรงตะเคียนมาถึงที่วัดพอเขายกลงมันถึงได้ออกตอนนั้นที่เขามาขายลอตเตอรี่อ่ะ เขาวางไว้อย่างเงี้ยโดดขึ้นเลยลอตเตอรี่อันนั้นยกแผงเลยถูกหมดจริงๆไม่ใช่เจ้าโทนอย่างเดียวแล้วก็แม่สีทองตรงนั้นน่ะ เขาได้เกือบล้านเขาบอกว่าเขาไม่มีทางที่จะไปแล้วเขาก็มาบนพอเขาบนเขามาให้เก้าชุดเลยเพราะเขาถูกเขาถูกสองเที่ยวเลยเขาได้เกือบล้าน
สาธุ นะ เดี๋ยวเราจะมาขอเลขเด็ดเนาะสามตัวตรงเด้อสามตัวตรงเด้อโทนเอ้ยเด้อแม่ตะเคียนเอ้ยปู่ฤาษีเด้อ สาธุเด้อสาธุเด้อ ตัวที่สอง หายเงินนะสองตัวนะจ๊ะ ต่อไปหกตัวรางวัลที่หนึ่งนะ จะเป็นข้องหงทองที่เราเข้าบ่อยมาก โทนเอ้ยปะทูเด้อปะทูเก้าสิบเก้าเข่งนะ งวดสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อ โทนเอ้ยโทนเอ้ยเนาะแม่ตะเคียนเนาะอยากให้หนูมาหากลับมาหากะให้มันเข่าเด้อ ต่อไปตัวที่สี่นะ ตัวที่ห้า ตัวสุดท้าย ห้า สี่วะ เป็นจังไดกันแน่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เออ ได้เลขเด็ดกันไปเต็มไม้เต็มมือแล้วก็อย่าลืมเข้าไปจิ้มแอปหงทองเด้อค่ะ เพราะเราจะมีปุ่มบวงสรวงแมวโทนค่ะ เออ ถ้ารอบนี้เฮาถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ มีรางวัลที่หนึ่งเขาหงทองสิกลับมาแก่บนพร้อมปลาทูเก้าสิบเก้าเข่งค่ะ เออ เนาะ ผู้ใดอยากมาที่นี่ก็สามารถมาได้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ห่างจากกรุงเทพแค่ประมาณสองชั่วโมงเนาะ ซึ่งวัดกำลังสร้างนะคะ ตอนนี้ก็ใครอยากมาร่วมทำบุญบูรณะวัดนะคะ ก็สามารถสมทบทุนนะ ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้นะคะ เดี๋ยววีขึ้นบัญชีให้ ก่อนจากกันไปวีก็ขอฝากหงทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ วีและทีมงานขอโตลาไปก่อนลอตเตอรี่แปดสิบบาทต้องหงทอง ดอท คอม สวัสดีค่ะ